นี่นะชีวิตคนเรา ตื่นเช้ามา ทำงาน ปี้นอน โอ้ยกินนอน ปี้นอน เฮ้ยชีวิตเราก็วันๆก็ปี้นอนกินทำงาน แย่จังเลยฮะ นี่ก็ถ้วยวันรางวัลที่เราได้มาจาก ต่างจังหวัด พ่อแม่เราส่งเราเรียนมาในที่เรียนฮอลลีวูด แล้วก็มาเรียนที่ฮอลลีวูดเพื่อจะใช้ชีวิตในเมืองกรุง ในที่เมืองฮอลลีวูด ตั้งแต่เราย้ายมาจากประเทศไทย เราก็พูดภาษาไม่ค่อยชัดเท่าไหร่ แต่นี้เราก็น่าจะพูดได้ เดี๋ยวขอซ้อมก่อน I am student แปลว่าอะไรวะ ฉันคือนักเรียน เอ้าเราไม่ได้เป็นนักเรียนนี่หว่า I am teacher อ้าวฉันคือคุณครู เฮ้ย เราก็ช่างเถอะ เราพูดไม่ค่อยเก่งอ่ะ พูดไม่ค่อยเก่งแต่ รักสุดใจ ถูกล้อถูกวะน่าจะถูกมั้ง <laughs> ไปเราเช้าละ เราไปซื้ออาหารดีกว่า แต่เราไม่มีเงินเลยแฮะ ไม่มีเงิน เราทำไงดีอะ เฮ้ย โอ้ยปวดท้อง เฮ้ย โอ้ยโอ้ย โอ้ยไม่ไหวแล้วไม่ไหวแล้ว ท้องสั่นปั่น ผมรู้สึกว่า มันผมจะตดแบบขำๆว่ะ เขามาทำอะไรกันนะวะ เป็นห้องน้ำคุณฮะ คุณฮะ
คะ
ชื่ออะไรฮะ
ชื่อแพรวาค่ะ
อ๋อไม่ต้องครับผมรู้ละชื่อแพรวาใช่ไหมฮะ
<chuckles> ค่ะ
พอดีผมไม่ไหวแล้วตอนนี้ผมปวดท้องเสียมากขอยืมห้องได้ไหมฮะคือพอดีบ้านผมไม่ค่อยมีห้องน้ำฮะ
บ้านหนูก็ไม่มีห้องน้ำเหมือนกันค่ะ
อ้าวใช่เหรอฮะ
ค่ะ
งั้นเดี๋ยวผมมานะ
ค่ะ
ห้องน้ำอยู่วะ ไม่มีเฮ้ยห้องน้ำเฮ้ยปวดท้อง เออปวดท้อง โอ้ยไหวเร็ว โอ้ย แม่งห้องน้ำเฮ้ยห้องน้ำปะวะ ห้องน้ำไม่มีน้ำอ้าว ห้องน้ำกู ห้องน้ำนี่มันไม่มีกูขี้อย่างนี้แหละ อ้ายลง เด็ก เฮ้ยมีใครเห็นใช่ไหม แม่งไม่มีห้องน้ำกูต้องทำจำเจต้องมาตดแล้วเนี่ย ไอ้เหม็นหลังตูดก่อนไม่มีที่ฉีดตูดด้วย แป๊บมันต้องมีล้างน้ำที่ล้างตูดได้ แป๊บนะ เราต้องหา ตึกวันแรกเราก็ไปปวดท้องเอาห้องน้ำไอ้นี่ไง ข้างนอกใช่ทะเลเราไปล้างตูดในทะเลก่อน บ่อน้ำเหรอมีใครเห็นใช่ไหมมีเรือด้วยนี่หว่า มีใครเห็นใช่ไหมเนี่ย เดี๋ยวลงกันชึบ ล้างตูด ลง ตูดนี่ ชื่นอ้ายฟิน เดี๋ยวเรารีบไปซื้ออะไรกินดีกว่าเอ้ย มีซอมบี้ด้วยเหรอในเมืองนี้ ไปละเรากลับบ้านกันดีกว่าเฮ้ยผมหิวอาหารแล้วเนี่ย อ๋อที่ทาสีเหรอ อ๋ออุ้ยโคตรสวยเลยอะศิลปกรรม โหคนในเมืองนี้ก็ทาสีสวยเหมือนกันนะเนี่ย เฮ้ยหิวอาหารจังเลยแฮะ คุณฮะ เฮ้ย ทำไมสองคนนี้ หน้าตาเหมือนกันเลยแฮะ สงสัยจะอาจจะเป็นฝาแฝดกันได้ก็ได้ หิวอาหารจังเลย เราจะยืมเงินใครดีกว่า เฮ้ย เสียง เหมือนเสียง Facebook เลย ใครทักมาเอ้ยแป๊บขอตอบเมสเซจก่อน ว่าแม่ครับ ผม อยู่สบายดีครับ แม่ไม่ต้องเป็นห่วงผมนะ คือว่าผมดูแลตัวเองได้ ถึงแม้ว่า กูจะขี้ตั้งแต่เช้าก็ตามขี้แตก แม่ ก็ไม่เป็นไรนะผมรักษาตัวดีได้ฝากพ่อดูได้ฝากบอกพ่อนะผมรักพ่อแม่ครับ เฮ้ยเราไปยืมเงินชาวบ้านดีกว่าคุณฮะคุณฮะ คุณฮะอยู่ปะฮะ ฮัลโหลฮะมีใครอยู่หรือเปล่าฮะ เฮ้ยไม่มีใครอยู่เลยเหรอคุณฮะ เอ้า เขามาทุบกระจกอะไรแถวนี้วะ คุณฮะใจเย็นฮะ คุณ เฮ้ย เอ้า ทำไมคุณเงียบมาเนี่ย คุณ ทำไมเขาไม่ลงมาวะ ฮะ เราจะยืมเงินเขาซะหน่อย คุณ เอ้า เฮ้ย อะไรของเขาวะ ยืมเงินก็ไม่ได้อะแถมไม่พูดจากับเราด้วย แย่จัง เจ็บมือชิบหาย เฮ้ยเคาะประตูตั้งนานโคตรเจ็บมือเลย ยืมเงินเพื่อนบ้านก็ได้วะ มีใครมั่งอะ เพื่อนบ้านเรา ยืมคนนี้ได้ไหมอะ เฮ้ยมีคนอยู่ในบ้านว่ะ ไอ้คนนี้แหละ คุณฮะ ผมขอยืมเงินหน่อยฮะ
ได้ครับ
สักประมาณ3 ดอลลาร์ก็ได้ฮะ4 ดอลลาร์ก็ได้ฮะ
นี่ครับ
ขอบคุณครับ เจอกันฮะ
ครับ
เราซื้ออาหารดีกว่าเราหิวมากเลยอะ
โอเคครับ จะเอาอะไรดีครับ
เออไม่ทราบว่ามีไก่ขายไหมครับ
มีร้านเรามีทุกอย่างเลยนะครับ
อ๋อโอเคครับผมขอหนึ่งชิ้นครับผมเท่าไหร่ครับ
โออ๋อ$1เลยครับผม
โอเคครับ
คนต่อไปเลยครับ
ขอแอปเปิ้ลหน่อย
โอ้โหร้านนี้อร่อยมากเลย
โอเคครับคอมที่ใช้ครับ
ขอ เนื้อวัวหน่อยครับ
ครับ เนื้อวัวกี่ชิ้นครับ
2 ชิ้นฮะ
ขอบคุณครับ
ขอบคุณครับเจอกันฮะ
ครับ
ผมเป็นเพื่อนบ้านใหม่ฮะยินดีที่ได้รู้จักครับ
เช่นกันครับ
ครับอร่อยมากเลย จิบติดฟันนิดนึงฮะ ติดฟันคุณฮะ
ครับผม
ผมมีอะไรจะบอกฮะ
ว่าไงครับ
ป่าฮะผมล้อเล่น
อ้าว
<laughs> เรากินอาหารเสร็จแล้วเราไปซื้อน้ำปั่นดีกว่าคอแห้งจัง
โอ้ยโอ้ยโอ้ยเข้าแถวเข้าแถวร้านยังไม่เปิดเร็วเข้าแถวหน่อย
ครับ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 
เอาละเดี๋ยวรอสักครู่ไงเดี๋ยวเปิดร้านแป๊บ
รอ เอ้าคุณที่ขอบคุณที่ให้ผมยืมเงินนะฮะ ทำไมเสียงคุณเบามากเลยฮะ
อ๋อเสียงแหบนิดหน่อยครับ
ครับครับครับ
อ๋อร้านเปิดแล้วเข้ามาเลือกได้เลย
ครับครับครับ
ร้านเปิดแล้วขอรับ
กินน้ำอะไรดีวะ เอาน้ำองุ่นดีกว่าฮะผมขอน้ำองุ่นหน่อยครับ
น้ำองุ่นเงี้ยเหรอครับ
ครับ
ลุงหายผมหน่อยดิ
โอ้ยตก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 ตาย
โอ้ย
น้ำองุ่นตรงนั้นไงไปเอาสิข้างหลังอ่ะ
อ๋อได้ฮะ โอเคครับ
ตายครับผม
เช็คเงินเนี่ยฮะ
แป๊บแป๊บอ๋ออันนี้1 ดอลน่ะ
โอเคฮะขอบคุณครับ
เอ๊ะ
ไว้เจอใหม่นะ
อ้าว
โอ๊ยขอโทษครับขอโทษครับเอานี่ลุงเดี๋ยวนี้เขาใช้เงินเป็นดอลลาร์แล้วเหรอโอ้ผมดูโอ้กลับ
นะฮะ เดี๋ยว เขากำลังซื้อของ
คนต่อไปมาเอาอะไร
เอา
ลุงครับผมเอาน้ำสตรอเบอรี่ครับ
น้ำคาวรี่ทำไมไม่ไปหยิบมาแล้วค่อยมาจ่ายตังค์อ่ะ
เอาละเออว่ะลืมไปผมลืมขอโทษครับ
เอาไอคนนี้ล่ะอ๋อ
เอา
อันนี้2 ดอล จ่ายเงินแล้วไปสิอ่ะ เอาเงินมา เออ จ่ายเงินแล้วก็ไป
ให้เขาซื้อ
อันนี้เท่าไหร่ครับ
เรามาดูกันขายของดีกว่า
อะไรเอาอะไร
อันไหนฮะ
เท่าไหร่ครับเนี่ยนั้นเนี่ยครับ
ไอเนี้ยไอไงฮะ
เนี่ยในมือผมเนี่ยครับเนี่ยเนี่ย
อันไหนอะฮะผมมองไม่เห็นอะ
วางอีกฮะวาง
ไหนเนี่ย วางครับวางวาง
อันนี้เท่าไหร่ครับ
ลุงมองไม่เห็น อันนี้1 ดอล
สอง อ้าว
โอเคครับ
เออ
ครับ
จ่ายแล้วก็รีบไป
ลุงผมไม่ได้ขายเลยอะโอ้
นะครับ
เอา
จบ
ขอบคุณครับ
ขอโทษ
ไป
ไปขายไอ้หนุ่มเพิ่งมาฝึกงานวันแรกใช่ไหมไปขาย
ครับคือน้ำคือน้ำแอปเปิลทำนะน้ำแอปเปิลนะผม
รับอะไรดีครับ ไหนฮะ เออก็น้ำแอปเปิลอยู่ตรงนู้นนะฮะ
น้ำแอปเปิลครับ ครับไม่เห็นครับผม
โอเคครับเยี่ยมเดี๋ยวผมไปพาไปนี่ฮะน้ำแอปเปิลฮะ
เขาขายของก็ดีเนาะเราก็ดูได้สักพักเราก็รู้ดี ไปดีกว่าเฮ้ยมีหมาด้วย
อ้าว
สวัสดีครับคุณ
สวัสดีครับสวัสดีครับ
ผมเป็นเพื่อนบ้านใหม่นะฮะยินดีที่ได้รู้จักครับ
ยินดีครับ
ก
สนใจไปต็กปลากันไหมครับ
เอ้ยไหนฮะที่ไหนฮะพาไปไหนก็ได้ฮะ
ครับผมกี่บาทครับผมกี่บาทครับ
ไปฮะไปตกปลากันดีกว่าฮะ
คนขายครับคนขาย
ก็เขาพาหมามาเดินสวนอะอยากเลี้ยงสัตว์บ้างอะ อ๋อนั่งเก้าอี้ดีกว่าเอาไม่นั่งไม่ได้อะฮะ เอาไม่ได้ไปที่นั่งดีกว่า นั่งอ๋อที่นั่งอยู่นี่โอเคสวัสดีครับ คุณฮะ คุณฮะ ทำไมคนนี้ไม่ค่อยตอบเลยฮะ แย่จัง เฮ้ยขนาดหมาเขายังเลี้ยงสนุกเลย เอาแล้วเขาให้อาหารหมา หมาก็ไม่กินอาหารดูหมาก็มองหน้าดิมองหน้ากูมีเรื่องหรือเปล่าวะเออกูหักคอแล้วนะ <laughs> เอาแล้วเออหมาจะกัดผม <laughs> ผมไม่น่าล้อเลียนมันเลย เฮ้ยเราเหลือเอ้ยเศษทองทำไมเราเหลือใครทำเงินตกวะเนี่ย เราต้องแจ้งหน้าที่ตำรวจแล้วเนี่ย ตำรวจยังไม่มีมั้งเดี๋ยวพรุ่งนี้ดีกว่า อ้าวสวัสดีครับคุณแพรวาฮะ
สวัสดีค่ะ
จะไปไหนเหรอฮะ
อ๋อจะไปร้านคอมค่ะ
ครับครับเจอกันฮะ
ค่ะ
ก็รู้สึกดีจังเฮ้ยเราอยากสมัครงานน่ะ สวัสดีครับคุณชื่ออะไรกันเดี๋ยวเนี้ย เห็นผมเป็นเพื่อนบ้านใหม่ฮะดีที่ได้รู้จักครับ อ้าวทำไมเขาไม่คุยกับเราวะเนี่ย ฮัลโหล
ฮะ
อ้าวก็พูดได้นี่หว่าคุณฮะ คุณผมเป็นเพื่อนบ้านใหม่ฮะยินดีที่ได้รู้จักครับ ฮะ ทำไมเขาไม่คุยกับเราวะเนี่ย เอาละ
เช่นกันค่ะ
เช่นกันสงสัยเขาไม่ดีเลยแน่เลย <laughs> สมองดีเลยเฮ้ยมันมืดแล้วเนี่ย เรารีบไปนอนแล้วสวัสดีครับคุณพ่อค้าฮะเลี้ยงสัตว์เลี้ยงหมาด้วยเหรอฮะ
ใช่ฉันเลี้ยงทุกอย่างฉันก็ชอบสี
ทำไมฮะ ชอบสีม่วงเหรอฮะ
ใช่แล้วว่าแกนายสนใจที่จะเข้าห้องน้ำกับฉันไหม
ฮะอะไรนะ
เข้าห้องน้ำน่ะ
เกรงใจครับแต่ห้องน้ำที่นี่มันอยู่ตรงไหนฮะผมยังไม่เจอเลยฮะ
อยู่ชั้นสองไงในบ้าน
ผมบ้านผมไม่มีอะฮะ
อ้าวงี้เองไม่จ่ายค่าน้ำด้วยวะเนี่ย
<laughs> ผม
เขาทุบห้องทิ้งอ่ะ
อย่าบอกใครนะฮะว่า ผมแอบไปขี้ในร้านคนอื่นฮะ
โอ้โอ้โอ้โอเคโอเคเป็นความเอ้ยไอ้นี่แอบไปขี้ในร้านคนเอ้ย
โอ้ยไม่อยู่แล้ว โอ้ยโอ้ยไปแล้วเขาไม่โอ้พ่อค้าแม่งกลับบ้านดีกว่า เฮ้ยไปนอนดีกว่า อะไรวะของพ่อค้าวะเนี่ย ทำไมเนาะ คนในหมู่บ้านนี้เขาไม่ค่อยคุยกับเราเลยอะหรือว่าเราฝึกภาษาอังกฤษไม่ค่อยเก่งอะเรามาซ้อมภาษาอังกฤษดีกว่า Hello I am FiawKunG. My name is FiawKunG. Welcome to Thailand. คุณ featuring กับผมไหม ลอง music เราก็พูดไม่ค่อยชัดเท่าไหร่ฮะ มาทำไมหน้าบ้านเราคุณนี่ไม่ดีเลย เอ้ย เดี๋ยวพรุ่งนี้เราไปทำงานดีกว่า นอนได้ละ ง่วงนอนแล้ว เดี๋ยวเราต้องทำงานเนี่ยเดี๋ยวเราต้องคิดก่อนเราจะทำงานอะไรดีอ่ะ งานอะไรดีวะ งานอะไรดีแน่ งาน ใช่เราอยากเป็น เราอยากนี่เราอยากเป็นผู้กำกับเราอยากเป็นดาราใครอยากเป็นเศรษฐีฉันละสิฉันละสิใครจะขี่รถทัวร์ฉันละสิฉันละสิบ้าละพวกนี้เราไปสมัครงานเนี่ยเราคงไม่เป็นดารามั้งเพราะหน้าตาเราก็ ไม่หล่ออะ ไม่หล่อไม่หล่อเรามันไม่หล่อเท่าพี่ Fiaw อะพี่ FiawKunG นี่ก็หล่อมากเลยอะ เฮ้ยหน้าตาเขาก็เอ้ยคุณมาทำไมบ้านผมเนี่ย เฮ้ยคุณเอ้า เอ๊ะ ตาฝาด เฮ้ย อะไรวะ สงสัยจะเบลอมั้ง เฮ้ยช่วงนี้ แม่ง คนง่วงก็ตาฝาดดีจ้ะเนาะ นอนดีกว่า อ๋อ